เรื่องนี้ เซเรซาวก้า
ลงบอสไม่ซ้ำ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่านครับ ปั้นจาก ID off 200 ได้ชุด เต็ม4เซตออฟ เหลือ100ออฟคุ้มมาก แต่ ID ช่างเคยอยากมีนะแต่แล้วจำเป็นต้องการไม่สามารถทำให้มีเวลาปาหรืออะไรเยอะมาก แต่ว่ามันมีของเยอะเลยนอกจากมีเป็นตัวช่างพูดง่ายๆมันเป็น ID หลักที่แม่งมีแทบจะทุกอย่างแล้วอะใน ID อะ ก็เลยแบบว่าคนที่แบบว่าสนใจนอกจากการเป็นช่างแล้วคือมันจะเหมาะ แต่ไม่มีลดให้อะผมขายราคาเต็มเลย เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำใจที่จะขาดทุนอยู่แล้ว อย่างน้อยขายไปก็ไม่เสียใจที่ผมขาย มันเป็นไอดีที่ผมแม่งโคตรหวงอะแต่ คือมันต้องจำใจขายอะถ้ามีคนซื้อนะผมก็จะขายให้ ตั้งราคาไว้แล้ว 6,500 ซื้อใครซื้อไหวเอาอยากซื้อไหวเอาไปไว้แบบ เล่นต่อผมก็เอาไปเลยเพราะว่าถึงเล่นไอดีใหม่ก็เดี๋ยวก็ของเยอะเหมือนเดิมแต่ว่าใช้เวลานานหน่อย ใช่แล้วครับถ้ามันตีธรรมดาใส่ผมแล้วก็ชิบหายไปเยอะแน่นอน กูว่าแล้วหลบสองฮิต อันนี้พุ่งสองครั้ง รอดึงเฮดให้อ่ะรอบอทดึงเฮด
ชีดได้ไหมโอเค มันโดดหลบ
บอทตายแล้วดีกว่า
บอดล่วงไปแล้ว
มันไปเอาคนแทนแล้ว
มาลด damage เวทแล้ว
เราทำเลยไหม มันพยายามอยู่ พยายามล่ออยู่ตอนนี้ อันนี้พุ่งไกลพุ่งนิดเดียว อันนี้ก็พุ่งไกลพุ่งนิดเดียว ว่ายโดนจนได้กู หลังจากจบ quest มีวิธีเพิ่มเวลไวไหมครับ เอา concept เดิมอะ แต่จะกาวกว่าเดิมไหมก็ อยู่ที่พิจารณา
ไมเฮดมาหาม้าได้กัน คงกระพันมานะ
ว่ายไอ้เหี้ยเกือบตาย แต่กูตาย
โอ้ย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 ฉากมันก็กลืนกับไอ้เทศกาลเทนโชแล้วกัน
<laughs> สีฟ้าไงแบบนี้
ของจอม้าก็คือมันเป็นสีขาวเรียนไปกับฉากเลย
ในบอสตัวเนี้ยจะผ่านยังไงเนี่ย โคตรยาก
วางยาไป
เดี๋ยวจบบอสสามหัวแล้วก็เดี๋ยวพักแล้วผมมา บอสสามหัวง่ายจบไม่นานมากหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะนัดคุณอากาเนโกะเอาไว้ ว่ามาช่วยไม่ให้มาช่วยเคลียร์บอสก่อนเลลิซ่าแล้วก็ตีเลลิซ่าด้วย เพราะว่าไอ้ตัวที่ผมสู้ไม่ได้อีกตัวนึงก็คือ จำชื่อไม่ได้ว่ะ อ๋อต้องล้มคว่ำมามีล้มคว่ำสามารถขัดได้
ม้าไม่มีไง
บอกไว้เฉย
ม้า ตัวปืนมา
Damage จำกัด500,000บาบอ
รับไปซะพิษนะ ปืนพิษอะมีอยู่จริง
เนี่ยปืนพิษน่าสนใจ เนี่ยไงช่วงใครเลือกโคโค่อาจจะได้เห็นนะปืนพิษอ่ะ
แต่
ไอ้นี่ไงอะไรนะ
แต่โอกาสติดพิษมีสูงมาก
Poison Rifle Poison Cannon เนี่ยจำได้นะดูบ่อย ดูจบแล้วดูจบอีกอะแต่ก็ยังดูเสมอ
ดูกี่ทีก็หิวเหมือนเดิม
ดูแล้วอยากทำอาหารเหมือนเดิม คนครัวยุคหนุ่ม
ดูจนทำอาหารได้
ดูจนเข้าใจ concept อาหารนะอะ เดี๋ยววันนี้แม่ผมเขาคุยกับแม่เรื่องการทำเนื้อ แม่ผมบอกให้น้องอีกคนนึงที่มาหาเนี่ยบอกว่า หั่นเนื้อยังก็ได้ แต่มันจะเตรียมจะหั่นเขาเรียกว่าหั่นตามไอเนี่ย อะไรนะ จำไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไงวะลืมไปละ คือถ้าการหั่นแบบนั้นอะรู้แค่ว่าถ้าหั่นแบบนั้นแล้วอะเนื้อมันจะเลย มันง่ายอะถ้าเราไม่ได้ ตีสี่ดาวอะไอที่เราจะไปตีกันเนี่ยคือสี่ดาว <laughs> มันคือฝันร้ายดีๆเลย อย่าเพิ่งมาร้องไห้กูนะ
นามของพระผู้เป็นเจ้า ดี
เจจะร้องไห้แล้ว
มาช่วยอยู่
ลุมกันยูเนียน
เรียบร้อย
ลุมกันยูเนียนเอาตอนนี้ ไม่ได้ยาก